อาหารไทยภาคกลาง กินสำรับ กินสำรับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทย และบอกถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวไทย ที่อยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น การกินสำรับในสมัยก่อนจะใช้มือเปิบข้าว แต่เดิมการเปิบข้าวจะใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วหัวแม่มือเพียงสามนิ้ว ตะล่อมข้าวและกับข้าวให้พอคำ เปิบเข้าปาก กับข้าวในสำรับจึงอุ่น ไม่ร้อน และยังกำหนดให้การปรุงกับข้าว ต้องใช้เครื่องประกอบชิ้นเล็กๆ หรือละเอียด นิ่ม เปื่อย พอที่จะใช้นิ้วดุลหรือบิได้อย่างสะดวก และนำกับข้าวมาปั้นรวมกับข้าวเป็นคำๆได้ กับข้าวในสำรับประกอบด้วย แกงหรือต้ม เครื่องจิ้ม เครื่องแนม และเครื่องเคียง โดยมีแกงเป็นหลัก เช่น ถ้าในมื้อนั้นมีแกงเผ็ด ก็มักมีปลาสลิดเค็มเป็นของแนม เพื่อลดความเผ็ดลง ตามด้วยผัดกระเทียมดองใส่ไข่ น้ำพริกกะปิกับผักสด และปลาทูทอด เคียงด้วยยำส้มโอ เพื่อให้ได้กับข้าวครบทุกรส หากมื้อนั้นมีแกงส้มใบมะขามอ่อน มักจะตามด้วยหมูหวาน ผัดปลาแห้งแตงโม ส่วนเครื่องจิ้มควรจะเป็นหลน เพราะในสำรับขาดรสหวานมันของกะทิ หรือเป็นน้ำพริกประเภทเหลว จิ้มด้วยผักต้ม แหนมด้วยปลาย่าง บางมื้อที่ต้องการกินข้าวต้ม ควรต้มด้วยข้าวใหม่ เพราะต้มแล้วกลิ่นหอมชวนกิน ข้าวต้มเป็นอาหารที่คนไทยรับมาจากคนจีน จึงมักกินกับเต้าหู้ยี้ ผัดน้ำเลียบหมูสับ ยำหัวผักกาดเค็ม เนื้อเค็ม หรือปลาเค็ม และยำกุ้งแห้ง การกินสำรับเป็นวัฒนธรรมที่บ่งบอกถึงลักษณะเด่นของอาหารไทยว่ามีความหลากหลายครบถ้วน ทั้งรสชาติ และคุณค่าทางอาหาร สืบมาจวบจนถึงปัจจุบัน